สวัสดีครับ ตาสุขีรีนะครับ วันนี้ ผมอยู่ที่โรงแรมสยามธนานะครับอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลานะครับ ก็ รอเวลาที่จะข้ามแดนไปมาเลเซียนะครับ ซึ่งขณะนี้สภาพ อากาศนะครับ ที่ถนนก็จะเต็มไปด้วย หมอกนะครับ หมอกลอยต่ำก็เป็นอาจจะเป็นเมฆฝนก็ได้นะครับเพราะว่าแต่ฝนไม่ตกนะครับ แต่ว่าก็ปกคลุมไปด้วยหมอกนะครับ ตามอาคาร ก็จะเห็นได้ชัดนะครับ จากอาคารนี้นี่จะเป็นหมอกบังอยู่ชัดเจนนะครับ ไม่ใช่กล้องไม่ชัดนะครับ <laughs> กล้องก็พอใช้ได้นะครับ มีหมอกนะครับ แต่ฝนไม่ตก อากาศดีนะครับ เย็นสบายนะครับ เข้าไปเที่ยวที่มาเลนะครับ รอเวลาอยู่ เก็บภาพสวยๆมาฝากทุกท่านเลยนะครับ